ตอนนี้จะขอพูดถึงอานิสงส์กฐินย่อๆนะ อานิสงส์ในการถวายกฐิน หรือว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถวายสังฆทาน สังฆทานวันนี้ก็เป็นสังฆทานของกฐิน การถวายสังฆทานทุกอย่าง มีผลควบกับกฐิน เพราะเป็นวันของกฐิน อานิสงส์ที่พึงได้รับ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ถอยหลังจากกลับนี้ไปก็ที่เอกกลับ พระพุทธเจ้าของเราเอง เกิดเป็นคนจนมากที่เรียกว่ามหาทุกตะ และเป็นคนรับใช้ของคหบดีเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาติดตามหน่อยนะ มีวันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมมุตระเกิดเวลานั้น ท่านเทศอานิสงส์กฐิน ท่านบอกว่าคนที่ถวายพระกฐินทานครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้ว ถ้าบุญอื่นไม่ช่วยนะ ไม่มีบุญอื่นช่วย เอาเฉพาะอานิสงส์กฐิน ทุกคนผู้ชายจะเกิดเป็นเทวดา ผู้หญิงจะเป็นนางฟ้า เกิดที่เป็นเทวดานางฟ้านั้น500 ชาติ ความจริงต้องเกิด500 ชาติก็ไม่ได้กลับมาโยมเพราะเวลานี้คนตั้งใจเพื่อนิพพาน ก็ไปนิพพานก่อนแน่ ต่อมาเมื่อบุญยศลงมา เป็นเทวดาเป็นนางฟ้า500 ชาติแล้ว ลงมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลกอีก500 ชาติ แล้วต่อมาเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิครบ500 ชาติแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศ500 ชาติ เพื่อเป็นกษัตริย์500 ชาติแล้วก็มาเกิดเป็นมหาเศรษฐี500 ชาติ เป็นคหบดี500 ชาติ ขอโทษเป็นมหาเศรษฐี500 ชาติเป็นอนุเศรษฐี500 ชาติ มหาเศรษฐีนั้นต้องมีทรัพย์ตั้ง80 โกฏิขึ้นไปจึงเรียกมหาเศรษฐี อนุเศรษฐีก็มีทรัพย์ตั้ง40 โกฏิขึ้นไปเรียกว่าอนุเศรษฐี ถ้าเป็นคหบดี500 ชาติมีเงินต่ำกว่า40 โกฏิ ถ้าอาตมามีความเข้าใจว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่นั่งที่นี่ รับอานิสงส์กฐินไม่ทันหมดทุกคนไปนิพพานหมดก่อน ไปนิพพานก่อนแน่นะ ดีไม่ดีก็ชาตินี้แต่ไปเยอะชาตินี้อย่างน้อยๆก็ ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เห็นจะเป็น 99% อีกเปอร์เซ็นต์เก็บไว้ก่อนไว้ดูโลก <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์ใครรู้ไหมดร.ปัญญา มันพูดมาก ให้มันพูดต่อไปอีก <laughs> ขอญาติโยมตั้งใจว่าตั้งใจจะหลังจากถวายไปแล้วนะ หลังจากถวายของแล้วนี่เขาอธิษฐาน ให้อธิษฐานคิดโดยตรงว่าข้าพเจ้าโดยอานิสงส์การทานถวายกฐินนี้ ขอให้เป็นปัจจัยข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานในชาตินี้ ถ้าบังเอิญบารมียังไม่ถึงต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ก็ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้า นั่นหมายความว่าเกิดขึ้นมาแล้วต้องการอะไรมันมีทุกอย่าง อย่างพระอนุรุต พระอนุรุตท่านประกาศตามนี้ว่าถวายทานทุกครั้งท่านถามว่าขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏข้าพเจ้า มาชาติหลังที่สุด มันก็มีทุกอย่าง แต่ท่านชอบเล่นขบกับเพื่อน เล่นกับตานะ แล้วก็แม่ก็ทำขนมมาให้ทุกวันวันละถาดเลี้ยงตัวเองด้วยเลี้ยงเพื่อนด้วย แต่ว่ามาวันหนึ่งปรากฏขนมไม่มี พอถึงเวลาก็ใช้คนใช้ให้ไปรับขนมที่แม่ แม่บอกมาบอกว่าขนมไม่มี ท่านไม่เคยเห็นได้ยินคำว่าไม่มี มีแต่มีเฉยๆฉันหนึ่งบอกก็ไม่ให้ใช้บอกว่าขนมไม่มีก็เอาอยากจะกินขนมไม่มี แม่ก็คิดในใจว่าลูกของเราเกิดเป็นลูกเจ้า ต้องการอะไรก็ได้ทุกอย่าง ไม่เคยขัดข้อง แต่การขัดข้องของคนมันย่อมจะมีสักวันหนึ่งข้างหน้า จึงจะสอนลูกชายบอกว่าให้คำว่าไม่มีมันเป็นอย่างนี้ จึงเอาถาดเปล่าๆวางไปแล้วเอาถาดเปล่าๆคว่ำทับเป็นฝา ส่งให้คนใช้มาให้ลูกชาย ลูกชายจะได้รู้ว่าคำว่าไม่มีคือมันไม่มีจริงๆตอนนี้อานิสงส์ที่พระอนุรุทธท่านอธิษฐานไว้หลังจากการทำบุญ ว่าขอผลทานที่ข้าพเจ้าทำนี้ ขอคำว่าไม่มีอย่าปรากฏข้าพเจ้า เป็นอะไรเป็นเหตุให้เทวดารักษาตัวเดือดร้อน ถ้าวันนี้ถ้าพระอนุรุทธ ไม่มีขนมกิน เทวดารักษาตัวจะต้องหัวแตกเจ็ดเสียงตายแน่ เทวดาก็ต้องนำที่ขนมทิพย์เข้าถาด พอถึงวางลงพอป่วยขึ้นมากินทั้งหอมทั้งหวานทั้งอร่อยก็เกิดขึ้นกินก็หอมรสก็หวานอร่อย ต่อมาเมื่อตอนเย็นฉันกลับมาหาแม่ถามแม่ มาทุกวันนะแม่ไม่เคยปราณีลูกเท่าวันนี้เลยแม่ก็ถามว่าเพราะอะไร เพราะขนมไม่มีของแม่นั่นแหละ มันอร่อยเหลือเกิน ทีหลังขอแม่ทำขนมไม่มีให้ทุกวันนะ แม่เลยสบาย เวลาลูกชายใช้คนใช้มาเอาขนมก็ถาดเปล่าวางเข้า เอาถาดเปล่าปิดข้างบนให้เอาใช้แบกไป เป็นมันว่าเทวดาองค์นั้นจะต้องทำขนมทุกวัน สบายไปเลย ญาติโยมเหมือนกันวันนี้ทำบุญกันหลายอย่าง คำว่ากฐินตามที่ด็อกเตอร์ปัญญาประกาศบอกว่าต้องมีผ้าเนี่ยเป็นความจริง ผ้าเนี่ยเป็นกฐิน สำหรับอย่างอื่นเป็นบริวาร อย่างเงินที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้มาแล้ว ต่อไปชาติหน้าก็จะมีเงินคับคั่ง ฐานะดีไม่น้อยกว่ามหาเศรษฐีทุกคนถ้าบังเอิญต้องเกิดนะ แต่การในสองการถวายผ้าเนื่องในการสังฆทานก็ดีกฐินก็ตาม เทวดาเคยถามพระพุทธเจ้าว่าการให้อะไรชื่อว่าให้ผิวพรรณพระเจ้าบอกว่าการให้ผ้าผ่อนทนสบายเป็นการให้ผิวพรรณ คำว่าให้ผิวพรรณหมายความให้ผิวพรรณสวยนั่นคือการถวายผ้า แต่การในสามญาติโยมถวายพระพุทธรูป เมื่อกี้อย่าลืมว่าผิวสวยนะแต่ตัวเองอาจจะไม่สวยก็ได้ สวดทรงนะ นี่การถวายพระรูปถ้าเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าหรือพรหมจะมีแสงสว่างมาก ถ้ามาเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนมีสวดทรงสวยมาก เป็นวันนั้นว่าอานิสงส์ที่ญาติโยมต้องการหนึ่งมีสวดทรงสวยได้แล้ว แต่การที่สองมีผิวพรรณสวยก็ทำแล้ว แต่การที่สามการมีทรัพย์สมบัติมากก็ทำแล้ว แล้วก็ของทุกอย่างที่ญาติโยมทำครบถ้วนทุกประการ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยของพระนิพพานโดยตรง ขอให้ทุกคนตั้งใจไว้อย่างนี้นะว่าชาตินี้ขอไปนิพพาน ถ้าบังเอิญมันไปนิพพานไม่ถึงก็ค้างที่พรหมบ้าง ที่สวรรค์บ้าง แล้วก็จะตีตั๋วต่อ ไปนิพพานทันที เมื่อหมดวาระ เดี๋ยวต่อไปก็จะพูดเรื่องกฐินอีกหน่อยญาติโยม กฐินนั้นมีสามอย่างนะหนึ่งจุลกฐิน สองปกติกฐินสามมหากฐิน สำหรับจุลกฐินนั้นมีผ้าอย่างเดียวคือสบงหรือจีวรอย่างใดอย่างหนึ่ง คือมีของน้อยเขาเรียกจุลกฐิน ถ้าปกติกฐินนั้นก็มีผ้าไตรครบไตรเป็นปกติกฐิน ถ้ามหากฐินนั้นมีผ้าไตรทุกองค์วันนี้ญาติโยมพุทธบริษัท ถวายกฐินพระไม่ได้รับผ้าไตรทุกองค์เหมือนกันหมดจัดเป็นมหากฐิน ก็ถือว่าเป็นบุญที่มีกำลังสูงที่สุดในการถวายกฐิน ของดาญาติโยมหลายกลับไปบ้านอย่าลืมพระโยมนะ อย่าลืมนึกถึงกฐินที่เราถวายแล้ว แต่มีบางท่านอาจจะสงสัยว่าการทำบุญไม่เสมอกัน ทำบุญมากบ้างน้อยบ้างจะมีอานิสงส์เหมือนกันไหม ก็ตอบว่ามีอานิสงส์เหมือนกันแต่ว่าทรัพย์สินต่างกัน แต่อย่างน้อยที่สุดเกิดในชาติหน้า ก็ต้องมี ทรัพย์อย่างน้อย80 โกฏ เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคนที่ทำบุญไปปริมาณมากอาจจะเลย80 โกฏขึ้นไป อย่างน้อยที่สุดต้องมี80 โกฏที่เป็นมหาเศรษฐีแน่ ถ้าใครทำบุญมากกว่าก็มีเงินมากกว่านั้นนะญาติโยมนะ ก็รวมความว่าทุกท่านมีความระวังใจได้ หลังจากชาตินี้ไปแล้วเราจะไม่ยากจนจนกว่าจะเข้านิพพาน หรือหลายท่านอาจจะเข้านิพพานในชาตินี้ การทอดกฐินนี้ไม่ใช่ให้ผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียว มีชาตินี้ก็มีการให้ผลในตัวอย่างเจ๊กเตี้ยเพื่อผักไห่ เขามาขอลูกสาวชาวบ้านบันโคตอนเวลานั้นอาตมาอยู่วัดบันโค แกอายุ40 เศษแต่ว่าลูกสาวชาวบ้านเขาอายุ18 ปี ในเมื่อมาขอแล้วเขาเจ้าสาวยืนยันว่าถ้ายอมให้ถวายทาน ยอมให้ทำบุญก็จะแต่งงานด้วย ถ้าไม่ยอมให้ทำบุญก็ไม่ยอมแต่งงานด้วยแกก็ตกลงยอม จะมีลงเรื่อยลงเรื่อยมือ ต่อมาถึงการกฐินอย่างนี้เจ้าสาวก็บอกว่าเขาต้องการจะทอดกฐินแกก็อนุญาต แต่แกไม่เคยสนใจจะซื้ออะไรมาก็ช่างจะทำไงก็ช่างไม่เคยสนใจ แต่เวลาเขาถวายกฐินให้เขาบังคับให้ไปด้วยแกก็ไป แกบอกว่าแกก็ไปเฉยๆเขาว่าไงก็ว่าตามเขาไป แต่ผลที่ได้รับก็คือว่าปีนั้น กำไรดีกว่าทุกปีขึ้นมาหมดมันดีขึ้นเจ๊ก็มีบัญชีนะบัญชีการค้าเนี่ย พอมาปีที่สอง แกก็เริ่มปัญญาก็เริ่มทอดกฐินใหม่ ตอนนี้เริ่มช่วยเล็กน้อย จะซื้ออะไรก็ช่วยให้จะให้ไปไหนก็ไป ช่วยทุกอย่าง แต่ก็ใจก็ยังไม่เต็มที่แต่ก็ดีใจว่ามันจะดีขึ้น พอปีที่สองปรากฏว่ากำไรมากขึ้นเห็นชัดมาก พอถึงปีที่สามภรรยาก็ได้ฟังเลยบอกว่า พอถึงปีที่สามฉันทำอะไรไม่ได้เลย เพราะอะไรไหม เท่าแก่ทำเองหมด ซื้ออะไรมันก็ตามไม่ดีทั้งหมดต้องเท่าแก่ซื้อเองเหลือจาก ตัดดักตรงนั้นเป็นต้นมาก็เป็นว่าการทอดกฐินเท่าแก่ แกต้องจัดเองทั้งหมดไม่งั้นมันไม่ดีพอ พอปีที่สามทอดกฐินผ่านไปจากโรงเลื่อยมือก็เป็นโรงเลื่อยจักรรายได้ก็ดีขึ้น เนื่องจากญาติโยมพุทธบริษัท การถวายกฐินไม่ใช่จะไปรอรับผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียวนะ ถ้าถวายทุกปีจะมีผลตามที่ว่ามานี้ให้สังเกตตัวเอง ก็จะมีการคล่องตัวดีกว่าคนที่ไม่เคยถวายกฐินทาน อานิสงส์จริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงพระนามพระพุทธมุตตระทรงตรัส ว่าคนทอดกฐินทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต ตายจากความเป็นคนแล้วไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้า500 ชาติ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าชั้นดาวดึงส์มีเวลาพันปีทิพย์ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งของดาวดึงส์เท่ากับ100 ปีของเรา30 วันเป็น1 เดือน12 เดือนเป็น1 ปีเหมือนกัน เมื่อครบพันปีทิพย์ก็จุติพอดับพับก็เกิดพับทันทีแบบนี้500 ครั้ง นี่เฉพาะอานิสงส์กฐินนะ แล้วถ้าบุญอ่อนลงจากความเป็นเทวดาและนางฟ้าก็มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลก500 ชาติ บุญอ่อนลงมาอีกก็มาเกิดเป็นกษัตริย์ปกครองประเทศชาติ500 ชาติ บุญอ่อนลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นมหาเศรษฐี500 ชาติ บุญอ่อนมาอีกนิดหนึ่งก็เป็นอนุเศรษฐี500 ชาติ ถ้าบุญอ่อนลงมาก็เป็นคหบดี500 ชาติสรุปแล้วกินบุญไม่ทันหมดไปนิพพานก่อน นี่สำหรับอานิสงส์กฐินโดยเฉพาะคือว่าบุญมีสองอย่างที่จำกัดเขตคือบุญการบวชการทอดกฐิน ที่จำกัดบุญว่าจะเป็นอะไรบ้างอย่างอื่นไม่เฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทอดกฐินวันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททอดผ้าป่าด้วย อานิสงส์ผ้าป่าก็มีกับบรรดาท่านพุทธบริษัทอีก เฉพาะอานิสงส์ผ้าป่าก็มีอาการคล้ายๆกับกฐินแต่ไม่จำกัดกาลเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อกับพระป่าขอโทษไม่ใช่พระป่าสังฆทาน ถวายสังฆทานด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถวายสังฆทานด้วยพระพุทธรูป จะเป็นเทวดาหรือนางฟ้าที่มีรัศมีกายสว่างมาก เพราะเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีถือรัศมีกายเป็นใหญ่เขาไม่ถือเครื่องแต่งตัวเป็นใหญ่ ใครมีรัศมีกายสว่างมากองค์นั้นถือว่ามีบุญญาธิการมาก ใครมีรัศมีกายสว่างน้อยองค์นั้นก็ถือว่ามีบุญญาธิการน้อย ถ้าจะถามว่าจะมารู้มาจากไหนตำรานี้ ก็ขอตอบให้ทราบว่ารู้มาจากผี ผีชื่องาหรือเปล่าไม่ทราบ แต่งาทายกพระธาตุสูงเอายังไม่ตาย เอาชื่อเดียวกันคนละคนนะ คือว่าบรรดาผีทั้งหลายตั้งแต่บวชมานี่เวลากันมาขอให้ทำบุญให้แก หนึ่งขอถวายสังฆทานมีอาหารแห้งก็ได้อาหารไม่แห้งก็ได้ สองมีผ้าหนึ่งผืนสามมีพระพุทธรูปหนึ่งองค์ แต่ว่าพระพุทธรูปหน้าตักต้องไม่ต่ำกว่า4 นิ้ว เกินเท่าไหร่ได้ ขออย่างนั้นมาสิ้นเวลา20 ปีเศษ ทำบุญให้กับผีประเภทนี้นับเป็นพันเป็นพันครั้ง ต่อมาวันหนึ่งเขานิมนต์ไปฉันเพลบ้านหนึ่งแต่ก็ฉันกลางวัน ฉันตอนเพลแต่ยังไม่ทันจะสวดมนต์ ก็นั่งอยู่คนเดียวก็เห็นบรรดาผีทั้งหลายมาล้อมอีกแล้ว มาขออีกขอแบบเดียวกันมาขอสังฆทานคือมีอาหารหน่อยหนึ่งมีผ้าชิ้นหนึ่งมีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ก็เลยถามว่าการขอแบบนี้แกขอกันมาตั้ง20 ปี แต่ความจริงพวกที่ขอก่อนแล้วเขาก็ไปแล้วเขาดีไปแล้ว ถามตั้ง20 ปีมาแล้วขอแล้วแกได้ประโยชน์อะไรบ้างลองบอกฉันฟังที เห็นว่าผีตัวนั้นผีฉลาดหน่อยท่าทางคล่องตัว แกก็บอกว่าการได้อาหารนิดหนึ่งทำเป็นเหตุให้ผมมีร่างกายเป็นทิพย์ ผ้าชิ้นหนึ่งเป็นผ้าสบงและจีวรผ้าไตรก็ตามให้ผมมีผ้ามีเครื่องประดับประดาเป็นทิพย์ แล้วก็สำหรับพระพุทธรูปนี่เป็นเหตุที่มีร่างกายสว่างมาก เพราะเทวดาหรือพรหมถือว่าถ้าใครร่างกายสว่างองค์นั้นมีบุญญาธิการมาก ฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททำบุญวันนี้นอกจากกฐินแล้ว ก็ยังได้อานิสงส์จากสังฆทานอีก แล้วนอกจากสังฆทานมีอานิสงส์อะไรบ้าง เหนื่อย หายตั้งแต่เช้า ดีโมโหตอนเพลนี่กินข้าวต้มหมดไป2 ชาม โมโหนะ ถ้าไม่โมโหกินไม่ได้เลยกินข้าวไม่ได้มาหลายวันแล้ววันนี้โมโหโยม ให้ล่อซะ2 ชามเลย <laughs> ถ้าโมโหแบบนี้ไม่บ่อยก็อ้วนนะฉันข้าวไม่ได้มาหลายวัน ก็คือเนื้ออาเจียน แล้วต่อไปนี้ไปก็คงจะไม่มีอะไรนะญาติโยมใครมีอะไรสงสัยไหม เอางี้ดีกว่า บุญที่ท่านทำแล้วนี่เป็นมหากุศลอย่างยิ่งถือว่ามหากุศลกุศลใหญ่เป็นพิเศษ เพราะกฐินเป็นการทานถวายได้เฉพาะกาลเวลา ถวายได้แต่วันแรมค่ำ1 เดือน 11ถึงกลางเดือน 12ถ้าพ้นจากนั้นไปถวายยังไงก็ไม่เป็นกฐิน และอานิสงส์กฐินได้ทั้งญาติโยมด้วยได้ทั้งพระด้วย ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพุทธศาสนา ถ้าผู้หญิง ก็ตามผู้ชายก็ตามตายไปแล้วเป็นเทวดาหรือพรหมมีร่างมีเครื่องทิพย์ประดับ แต่เวลาเกิดเป็นมนุษย์ ผู้หญิงจะมีเครื่องประดับมหาปราสาทอย่างนางวิสาขาแต่ง ให้ราคาเวลานั้น16 โกฏ ถ้าผู้ชายเวลาพบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเอหิภิกขุแปลว่าเจ้าจงเป็นภิกษุมาเถิด จะมีเครื่องไตรผ้าไตรจีวรมันเป็นทิพย์ลอยจากอากาศสวมร่างกายอันนี้เป็นอานิสงส์สุดท้ายกันนะ ก็รวมความว่าอานิสงส์ของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ทำวันนี้เป็นอานิสงส์ถึงขั้นพระนิพพาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอานิสงส์กฐินเนี่ยมันกินไม่หมดแน่ถึงนิพพานกันแน่ เกิดกี่ชาติก็จนไม่เป็นนี่จะเป็นคนโง่นะเนี่ยนะ ต่อไปจะโง่กันใหญ่ชาติหน้าไม่รู้จนไปยังไง แต่เดินไปขอทานบอกคุณป้าครับผมหิวเหลือเกินขอตังค์กินข้าวหน่อย แหมคุณป้าก็มันช้ำหนักใจแต่มีตังค์มาน้อย 4-5 หมื่นนั่นเองไปหนูเอาไป 20,000 ก่อนนะลูกนะวันหลังเอาใหม่ แหมมันแย่แย่นะนี่จะโง่ไม่รู้จะจนไปยังไงใช่ไหม ยอมโง่หิ ยอมโง่ไหมหนูยอมไหมลูก ยอมเหรอนึกมันนึกไม่ยอมก็โง่ <laughs> ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจสมาทานศีล แล้วก็ตั้งใจถวายพระมากฐินทานนะ กฐินสามัคคีนั้นถือว่าทุกคนเป็นเจ้าภาพ ไม่ไปเชิญไม่มีใครเป็นหัวหน้าไม่ไปใครไม่มีใครเป็นลูกน้องนะ อะไร โอ้โห แม่ คนถวายเยอะเลย ฉันคนเดียวคนถวายทั้งลาน แม่ ถ้าสิ่งนี้ไม่ใช่น้อยคนมามาก เจ้าวาดองค์เดียว คนมาเคนทั้งล้านคนอะไรญาโยม เป็นนั้นว่าตอนนี้ไปญาโยมก็รับพรจากพระสงฆ์นะ แต่ว่าก่อนที่จะรับพรญาโยมคำอธิษฐานเป็นคนเป็นสำคัญ คำอธิษฐานถือว่าเป็นอธิษฐานบารมี ตัวอย่างเช่นพระอนุรุทธ ท่านอธิษฐานมาในชาติก่อน ในการก่อนนะ ขณะที่ท่านถวายทำบุญถวายทานอย่างบรรดาญาโยมพุทธบริษัทนี้ท่านอธิษฐานว่า ขอผลบุญนี้ที่ข้าพเจ้าทำแล้ว จงบันดาลข้าพเจ้าเกิดไปชาติใดชั้นใดก็ตามถ้ายังเกิดเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะยังไม่ถึงนิพพานเพียงใด ขอคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้าเอาแค่นี้นะ ว่าต้องการอะไรก็มีหมด เราต้องการของเล็กๆเช่นรถไฟสักขบวนเราก็สามารถมีได้ ต้องการเครื่องบินเล็กๆจุสัก500 คนก็สามารถมีได้ดูตัวอย่างพระอนุรุทธ ก็เป็นว่าญาโยมพุทธบริษัททั้งหมดที่ทำบุญวันนี้จัดว่าเป็นมหากุศลเป็นพิเศษ ถ้าเราจะบรรณาความดีถึงกุศลก็นี่มันก็ยันนิพพาน ถ้าถึงนิพพานแล้วผลความดีของท่านก็ยังไม่หมด เพราะอานิสงส์สังฆทานกฐินนี่เป็นสังฆทานพิเศษเฉพาะการ ถ้าสังฆทานปกติท่านก็ทำวันนี้ท่านทำกันจริงๆนะหลายอย่าง มีทั้งหนึ่งกฐินทาน สองสังฆทานปกติ และสามพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้า สี่ธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมอย่างที่สวดเมื่อกี้เป็นพระธรรมนึกเราสวดด้วยความเคารพ แล้วก็ห้าก็สังฆานุสตินึกถึงพระสงฆ์ ทั้งหมดนี้ทั้งหมดเป็นมหากุศลใหญ่ ถ้าจะนับว่ากุศลทั้งหมดนี้จะไปหมดเมื่อไรก็ต้องตอบว่าเข้านิพพานเนี่ยอานิสงส์ยังไม่หมด ถ้าอานิสงส์ไม่หมดอานิสงส์เป็นเกิดเป็นความร่ำรวยยังไงก็รวยกันแน่ทุกชาติต่อไปหาคนจนไม่ได้แน่ สังฆทานก็เป็นปัจจัยเป็นมหาเศรษฐีกฐินก็เป็นปัจจัยเป็นมหาเศรษฐี ในเมื่อเข้านิพพานไปแล้วถ้าคนอยู่เบื้องหลังที่เขาเป็นลูกเป็นหลานยังมีเคารพในท่านอยู่ผลของทานอันนี้ยังสนองเขาอยู่ให้ลูกหลานมีความสุขต่อไป ดังนั้นฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทหลายเวลาที่พระให้พร ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอผลบุญอันนี้ที่ข้าพเจ้าทำแล้วทั้งหมดวันนี้ไม่รู้เท่าไรกันแน่นะหลายอย่าง ขอผลบุญอันนี้จงบันดาลให้ข้าพเจ้าจง ไม่ปรากฏ คำว่าไม่มีตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะเข้านิพพานตั้งใจแบบนั้นนะ ผลจะได้ปรากฏกับท่านไอ้ชาตินี้ให้มีการคล่องตัวต้องการอะไรก็ได้ แต่อาจจะเด้งได้น้อยกว่าชาติต่อๆไป ตอนนี้ไปก็ทุกคนตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิ
ปิโย วิวัต อันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโย สุขี ที คา ยุโก
ภาวะสัพ
พิยติโย วิวัต ชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโย สุขีที
คา ยุโก
ภวสัพพิยติโย วิวัชชันตุสัพ พะโล โค วินัสสตุมาเต ภวัต วันตรายโย สุขี ที
กาย
ยุโก ภวะอภิวันทนาสิริช นิจังวุฒา ปัจจายโน
จัต
ตารโธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโน สุขัง ปาลังกาเลียนท
ตันติสปัญญาวัฏันยุ วิ
ตมัญชลากาเล นะ
ทินังอริเยสุอุจุภูเตสุตาติสุวิปัสสันนมนาตัสสวิปุลาโหติทักขินายเยตัสทานุโมทันติเวยาวัจจังกโรติวานเตนะทักขินาโวนาเตปิปุญญา
สภาหิ
โนตัสสมาตเต อัปปติวานาจิตโตยันททินังมหพลังปุญญานิปลโลกัสสมิงปฏิทาโหติปานินา